ตอนนี้บีมอยู่บนเครื่องบินนะคะกำลังจะไปที่โอกินาว่าค่ะ ข้างนอกสวยมาก วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ นั่งไปประมาณสามชั่วโมงนะคะจากโตเกียว ถึงสนามบินนะคะที่จังหวัดโอกินาว่าแล้วค่ะทำผมมาในห้องน้ำโอ้โห นอนหลับจนไม่รู้จะหลับยังไงนะคะ เดี๋ยวบิมจะไปเอากระเป๋านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะมารับบิมไหม นี่ค่ะมีคนมารับแล้ว ร้อนมาก นี่รู้สึกเหมือนอยู่ดอนเมืองเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะบิมก็มาถึงที่แรกแล้วนะคะศาลเจ้านามิโนอุเอะกูนะคะ ก็คือเป็นศาลเจ้าชื่อดังนะคะ ที่สำคัญของคนที่เมืองนะฮะนะคะ จังหวัดโอกินาวา ก็จะเป็นที่ทำพิธีต่างๆมากมายนะคะ ตามศาสนาชินโตอะไรแบบนี้นะคะ เป็นสีแดงสวยงาม สไตล์จีนๆนิดนึง เป็นสถานที่ว่ายน้ำทะเลแห่งเดียวของเมืองนะฮะนะคะ เนื่องจากว่า หาดอื่นเขาแบบทำเป็นท่าเรือบ้าง เป็นก่อสร้างอยู่บ้าง ถมบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นที่เดียวที่ว่ายน้ำได้ ซึ่งเขากั้นเชือก กั้นเชือกสีน้ำเงินไว้นะคะ แล้วมีเรือกู้ชีพด้วยนะคะ ว่ายไปก็ถึงละ ใกล้มากอ่ะ คนจะใช้มอเตอร์ไซค์กันเยอะกว่าที่โตเกียวเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีรถไฟอ่ะ คือมีสายสั้นมาก เดินทางไม่ค่อยสะดวกค่ะ ต้องใช้แท็กซี่หรือว่าใช้รถอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะเลยเห็นไหม นี่ค่ะ เรามาถึงปราสาทริวกิวแล้วนะคะ ปราสาทชูริค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ ของโอกินาวาเลย เป็น มรดกโลกด้วยนะคะ ตรงนี้มีประตูสามประตูนะคะ เขาบอกว่าประตูตรงกลางเป็นประตูที่แบบว่าให้คนใหญ่ๆเข้านะคะ เช่น กษัตริย์อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะเรามาทำพิธีกรรมหินซังโกะบีมเลือกเป็นกระเป๋ามันมีให้เลือกกระเป๋าเสื้อผ้าเช็ดมืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ทำลายสไตล์โอกินาวานะคะ ก่อนอื่น เลือกก้อนหินที่เราชอบมานะคะ แล้วก็ เราใส่เข้าไป แล้วก็ใช้อันนี้รัดนะคะ จะมีสีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะคะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วงนะคะ ผสมสีได้นะคะ เขาจะมี pattern ไว้ให้ เขาจะมีสีวางให้อย่างนี้นะคะ หยดนิดเดียว อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เอามาวางนะคะ แล้วก็ขูดเลยค่ะ ทำไงดี นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เป็นไง เป็นดอกไม้ไฟ คือไม่รู้ไม่รู้จะออกแบบไงอะทำไม่เป็น ไม่ค่อยมีหัวศิลป์เลย เหมือนเป็นปะการังอะไรปะ นี่ มีชื่อ มีลายเซ็นด้วย เอาไว้ถือใช้เองนะคะ ก็ซักได้รีดได้ปกติ โอกินาวาคนนะคะ เนี่ยเขาจะมาซื้อของกันที่นี่นะคะ งูทะเลอ่ะ กินงูด้วยอ่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็ซาลงแล้วนะคะ ฝนตกปล่อยๆบีมอยู่ที่ kokusaidoori นะคะ โคกไซนะคะแปลว่า นานาชาตินะคะ โดริก็คือถนนนะคะ เอามารวมกับโทรินะคะ ถนนเอามารวมกันกันเป็น kokusaidoori นะคะ คือถนนนานาชาติ จะเป็นแบบคล้ายๆถนนข้าวสารอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าซื้อของฝากให้คน ที่สำหรับคนต่างชาติอะไรเงี้ยพูดไม่รู้เรื่อง
タイの有名なブロガーさんみたいだ。
そうなんですか。
で、
タタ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 タラバガニ。
よいしょね。日本では大爆笑です、これが。ありがとうございます。
นี่ค่ะ มีชาของที่นี่ด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยกินชาเขียวอะไรกันอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะคะ จัสมินอะไรเงี้ยค่ะ มาจากรับใบมาจากจีนมาค่ะ ใบชา แล้วก็มาทำ อันนี้ขายแค่เฉพาะที่โอกินาวาเท่านั้นนะคะ ซื้อไปฝากอิซากะเนี่ย มีแบบมีแบบอย่างนี้ด้วยอะ เหล้านะคะทำมาจาก ข้าวไทยตั้งแต่สมัยก่อนนะคะจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้ข้าวไทยอยู่นะคะ เป็นเหล้า original ของโอกินาวา เหล้างู เขาบอกกินแล้วคึก บรรยากาศของ จังหวัดโอกินาวานะคะ จะอารมณ์เหมือนต่างจังหวัดที่ประเทศไทยเลยอะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบิมก็วันที่สองที่โอกินาวาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ซัมปะมิซากินะคะ ก็คือแบบมันเป็นคล้ายๆจุดชมวิวสวยๆนะคะ มีประภาคารนะคะ มีคนถ่ายรูปเยอะแยะเลยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูเนาะ มีป่าหญ้ามากมายนะคะ ต้นไม้แบบไม่ค่อยเหมือนที่เกาะใหญ่อะเป็นต้นไม้พืชแบบเมืองร้อนอะไรเมื่อกี้ผ่านดงต้นกล้วยด้วยอะกล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ย เออดีอะโอ้โหเสียวหล่นอะ ขาแข็งเลย ทะเลระยิบระยับมากค่ะ อันนี้นะคะ <laughs> ขึ้นประภาคาร ค่าขึ้นคนละสองร้อยเยน อ่ะ マジで Let's count the stair นะคะ きゅうじゅうきゅうだこれいち、に、さん、よんこれこれも含めてご、ご、ห้านะคะ เขาบอกว่าเก้าสิบเก้าขั้น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นิกกี้ซัง大丈夫ですか
いやー、大丈夫。
Wash your head ด้วยเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า 本当だคิวจูคิวออกข้างนอกได้ มุดนะคะ โอ้ すごいโอ้พี่เล ออกมาแล้วเก้าสิบเก้าขั้น สวยมากเลย เป็นประภาคารหนึ่งเป็นประภาคารนะคะหนึ่งในห้าสิบที่ สวยที่สุดของญี่ปุ่นนะคะเราอยู่ที่ถนนต้นไม้นะคะบิเซฟุคุกิ นะคะอุ้ยเปียก เขาบอกว่ามันสวยมากเป็นแบบคล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้อะ ฟุคุกิผัวเมีย เพราะว่ามันติดกันนะคะรากติดกัน แต่ว่าเป็นสองต้น มีชื่อให้ด้วย มันน่ากลัวมากมันมีแมงมุมอะ เป็นสัตว์ที่กลัวที่สุดแล้วกลัวกว่าแมงสาบอีก มันเยอะมากเลยอ่ะไม่เดินหนีเลยอ่ะต้องเดินย่องอ่ะ พี่ไก่ก็ขำจัง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเกาะโฮรินะคะโฮริจิมะนะคะคือไปเกาะอะแต่ว่า มันเป็นสะพาน เชื่อมเกาะ นั่งรถข้ามเกาะได้ด้วย นี่นะคะเราอยู่ที่โฮริจิมะนะคะโอเชียนทาวเวอร์ คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวก็รู้นะคะ เราต้องขึ้นรถอันนี้ไปอ๋อ โอ้ เฮ้ยโหไม่ต้องขับขับเอง ค่ะ สะพานโฮริจิมะไอโรดโอ้ยน้ำตกน้ำตก พอเราขึ้นมาข้างบนนะคะ เราจะพบกับพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์หอย ซึ่งมีหอย หลากหลาย อืมเครื่องประดับก็มีขึ้นลิฟต์มาแล้วนะคะ <coughs> โอเชียนทาวเวอร์ โอ้ สะพานข้ามไปเกาะโอกินาวาเกาะใหญ่นะคะ ทะเลสีสวยมาก เมฆก็สวยมาก ค่ะตรงนี้นะคะอยู่ที่ Heart Rock นะคะ ก็คือเป็นหินรูปหัวใจนั่นเอง ที่นี่นะคะ ตอนแรกไม่ได้โด่งดังเท่าไหร่นะคะ แต่มาโด่งดังตอนนี้แหละค่ะ เพราะว่า อาราชิมาถ่าย มาถ่ายโฆษณาที่นี่นะคะ มีป้ายติดไว้ด้วย แล้วค่ะ ก้อนหินที่อาราชิมาถ่าย ซี เอ็ม นะคะ แอบแทะไปแล้วอะ อันนี้นะคะ คือข้าวทาโคะไรซ์ เป็นอาหารขึ้นชื่อของโอกินาวานะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากพวกเม็กซิโกอะไรอย่างงี้ เยอะมากนะ เยอะคูณมาก ห้าร้อยเยนนะคะ กินไปสามคำไม่ได้ลดลงเลยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ก็จะเผ็ดๆนิดนึง ของดั้งเดิมของแท้นี่อร่อยมากนะคะ แต่เห็นปริมาณแล้วท้อแท้มากเลย ดูดิ อร่อยมาก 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 โรงแรมของบีมคืนที่สองนะคะ ดูไม่เหมือนห้องสำหรับบีมคนเดียวเลยนะคะ บรรยากาศภายนอกโรงแรมก็สวยงามมากนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบีมณโอกินาวานะคะ วันนี้ก็วันที่สามแล้ว มาดูแข่งเรือ ร้อนอะไรเบอร์นี้ เป็นการแข่งเรือเขาบอกว่า จะได้จับปลาได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พายไปไหนกัน จะเริ่มแล้ว ทีมสีแดง สีชมพู สีม่วง ดูกันว่าทีมไหนจะชนะนะคะ ทำไมดูเขาพายกันลำบากยากเย็นจัง เฮ้ยสีแดงเร็วมาก แต่ทำไมดูเขาพายแบบไม่รีบกันเลยอะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ทางตอนใต้ของโอกินาวาคือทางภูมิภาค อื่นๆในโอกินาวาก็มีนะคะ แต่ตอนทางตอนใต้เนี่ย <coughs> จะมีช่วงนี้นะคะ เดือนมิถุนาปีละครั้งก็คือ เขาจะแข่งกันทั้งวันเลยวันหนึ่งนะคะ เพื่อที่เป็นการขอพรนะคะ ให้จับปลาได้เยอะๆ แล้วก็ ให้เดินเรือปลอดภัยอะไรแบบนี้ นี่ก็สงสัยนะคะว่าที่นี่โอกินาวาหรืออียิปต์
สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาเที่ยวโอกินาวาเหมือนบีมเนี่ย เข้าไปติดตามที่นี่ได้เลยค่ะ Win a trip to Okinawa นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท visit okinawa ดอท เจ พี สแลช แอด นะคะ Add on Okinawa นะคะ กดไลค์ใน Facebook ได้ด้วยนะคะ เข้าไปที่เว็บนี้แล้วก็ดาวสมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา จะสามารถชิงโชคได้แพ็กเกจทัวร์นะคะ มาเที่ยวโอกินาวาแบบบีมได้ค่ะ ใครสนใจอย่าลืมเข้าไปดูนะ